สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดภูเก็ตกันบ้าง จากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ให้รฟม.ทบทวนการนำระบบรถเมล์ชิดเกาะกลางหรือ BRT ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเป็นทางเลือกเพิ่มเพื่อลดต้นทุนโครงการนั้น จนทำให้ชาวเน็ตนะครับวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างรุนแรง และล่าสุดนะครับมีรายงานว่าโครงการรถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดภูเก็ตจะยังคงเดินหน้าต่อไป โดยสนข.ร่วมกับรฟม.ยืนยันว่าภายในปี 2564 จะได้เริ่มคัดเลือกผู้ร่วมลงทุน จากนั้นจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2566 และการก่อสร้างจะแล้วเสร็จและเปิดใช้งานได้ในปี 2569 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2563 มีรายงานจากประชาชาติธุรกิจเกี่ยวกับโครงการรถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดภูเก็ตว่า เมื่อเร็วๆนี้ว่าที่ร้อยตรีวิกรมจากที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าจากการประชุมคณะอนุกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกครั้งที่ 1/2563 ในที่ประชุมได้มีการพิจารณาโครงการสำคัญหลากหลายโครงการ โดยโครงการรถไฟฟ้ารางเบาจังหวัดภูเก็ตมีผู้แทนจากสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.และผู้แทนจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้ชี้แจงความคืบหน้าว่า ตอนนี้รฟม.ได้รับผลการศึกษาและงานออกแบบที่สนข.ดำเนินการแล้วเสร็จโดยมีการปรับปรุงรูปแบบให้สอดรับกับสภาพพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงไปขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาผู้ร่วมลงทุน โดยมีเป้าหมายที่จะเพิ่มประสิทธิภาพอำนวยความสะดวกให้เกิดความปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมส่งเสริมให้ภูเก็ตเป็นเมืองต้นแบบสมาร์ทซิตี้โดยโครงการรถไฟฟ้ารางเบามีระยะทาง 58.8 กิโลเมตรรวมทั้งหมด 24 สถานี แบ่งออกเป็น 2 ระยะคือระยะที่ 1 จากท่าอากาศยานภูเก็ตถึง 5 แยกฉลองระยะทาง 41.7 กิโลเมตรจำนวน 21 สถานีระยะที่ 2 จากบ้านท่านุ่นถึงบ้านเมืองใหม่ระยะทาง 11.1 กิโลเมตรจำนวน 3 สถานี ทั้งนี้รฟม.ได้ศึกษาวิเคราะห์ให้เอกชนร่วมลงทุนในรูปแบบ PPP ตามพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐปี 2562 แล้วจะต้องนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบในรูปแบบที่ศึกษาไว้ ซึ่งภายในปี 2564 จะได้เริ่มคัดเลือกผู้ร่วมลงทุน คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2566 และจะแล้วเสร็จใช้งานได้ในปี 2569 การก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าในภูเก็ตนับว่ามีความสำคัญ ซึ่งนอกจากจะช่วยสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในเมืองท่องเที่ยวระดับโลกแห่งนี้ และเป็นแหล่งรายได้จากการท่องเที่ยวอันดับ 2 รองจากกรุงเทพมหานครแล้ว โครงการรถไฟฟ้ายังเป็นเครื่องมือสำคัญในการกระตุ้นความเชื่อมั่นในการลงทุน และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นี้ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโควิด -19 และยังจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างแท้จริง ดังนั้นการลงทุนโครงการนี้ประเทศไทยโดยรวมจึงมีแต่ได้กับได้ครับ